สวัสดีค่ะ ชื่อประภาวารินทวีพันธ์ค่ะ อยู่กลุ่มแคร์บางเทาค่ะ วันนี้จะมาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้อวยพรแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิต มารู้จักพระเจ้าครั้งแรก โดยการรู้จักกับพี่น้องที่โบสถ์ ก็ชวนมาที่โบสถ์ แล้ววันนั้นก็ได้มาร่วมนมัสการที่โบสถ์ บรรยากาศที่โบสถ์น่ะรู้สึกได้รับการต้อนรับจากพี่น้อง รู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ที่พี่น้องมีให้ มีการทักทายกัน หนึ่งด้วยความที่แบบมีความรู้สึกว่าเราเข้ามาแล้วเรามีพี่น้อง รู้สึกอบอุ่น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจากจากเมื่อก่อนความรู้สึกนี้มันมันมันจะไม่ค่อยมี เหมือนเราอยู่คนเดียว เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จักจะพึ่งพาใคร ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ การใช้ชีวิตเนี่ยก็ ไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเพื่อใคร และด้วยการที่เราเนี่ยไม่มีพี่น้อง จากการตัดสินใจหรือว่าอะไรทุกอย่างอ่ะ คือเหมือนอยู่ตัวคนเดียว พอมานึกถึงตอนนี้แล้วพี่มองเห็นเลยว่า พี่น่ะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว ไม่คำนึงถึงคนรอบข้าง เอาตัวเองเป็นหลัก หนีปัญหาหนีตลอด คือหนีไปคนเดียวเลย แก้ปัญหาด้วยวิธีการหนี ก่อนที่จะมาเจอพระเจ้า การที่มาภูเก็ตก็เป็นการตัดสินใจหนีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาภูเก็ต แต่แต่บรรยากาศที่เข้ามามาในวันนั้นน่ะ ก็คือว่า มีพี่น้องมาทักทาย ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เลยว่า มันมันเป็นความรักของ พี่น้องของการได้รู้จักกัน มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ไม่เคยได้รับมาก่อน วันนั้นก็ตัดสินใจรับเชื่อเลย แล้วก็หลังจากที่รับเชื่อได้ ไม่นานก็มีพี่เลี้ยงเข้ามาดูแลมาหนุนใจ ในทุกครั้งที่เรามีปัญหาก็จะมีพี่เลี้ยงที่คอยเข้ามาหนุนใจ เวลาเรามีปัญหาให้คำปรึกษาทุกทุกทุกอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนอะที่เคยคิดว่าตัวเองอะอยู่ตัวคนเดียว มีอะไรก็ตัดสินใจด้วยตัวคนเดียว แต่ หลังจากมารับเชื่อแล้วที่มีพี่เลี้ยงเนี่ย ทุกทุกปัญหาทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย จะเอาเอามาปรึกษาพี่เลี้ยง ซึ่งพี่เลี้ยงอ่ะจะให้คำปรึกษาและก็หนุนใจมาตลอด ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ชีวิตแบบดีขึ้น เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือทำให้เราได้ติดตามกับพระเจ้ามากขึ้น โดยการได้ใช้เวลากับพี่เลี้ยงศึกษาอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ทำให้เราเชื่อแล้วก็ทำตาม ด้านด้านอารมณ์ความรู้สึกก็ได้รับการปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ หลังจากมารับเชื่อแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากคือว่า เมื่อก่อนน่ะจะเป็นคนที่ดื่มทุกวัน ตกเย็นมาก็ก็ดื่ม เพื่อนๆในเซตในกลุ่มเนี่ยจะรู้รู้หมด รู้ทุกคนว่าเราเป็นนักดื่ม โดยโดยสายอาชีพเนี่ยเป็นช่างเสริมสวย มาภูเก็ตเพราะว่ามาเรียนตัดผมชาย ตัดสินใจมาเรียนตัดผมชายที่ภูเก็ต แล้วก็มาเปิดร้านค่ะ แต่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราเป็นช่างเสริมสวยอ่ะในใจก็ย้อนแย้งกันอยู่ตลอดว่าทำผมผู้หญิงอ่ะมันจะมีรายได้เยอะกว่าของผู้ชาย ก็ไม่ได้มาโฟกัสที่ผู้ชายเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ไม่มีการพัฒนาฝีมือด้านผมผู้ชาย แต่ด้วยการที่มาอยู่ที่นี่ ก็ช่วงภาวะเศรษฐกิจโควิด กลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงที่กลุ่มทำงานหรือว่าที่แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีจุดเปลี่ยนก็คือว่ามีอาจารย์ใหญ่เนี่ยเข้าไปตัดผมที่ร้าน แล้วทีนี้ด้วยความที่เราเราไม่ค่อยจะมั่นใจในการจะตัดผมผู้ชาย เพราะว่าเราอะทำแต่ผมผู้หญิงมาตลอด อาจารย์ใหญ่อะไปตัดผมอยู่ที่ร้าน แค่แค่เห็นก็แบบสั่นแล้วอะเกรงไม่กล้าที่จะตัดก็เลยจะเรียกน้องๆที่ที่รู้จักอะช่างที่แบบรู้จักให้เข้ามาตัด แต่แต่ทีนี้อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องเรียกให้มาตัด ให้คุณลินอะมาตัดเอง ตัดให้อาจารย์ใหญ่ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีไหม เพราะว่าท่านก็ต้องไปเทศนาทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในจังหวัด กลัวกลัวผลงานออกมาไม่ดี แต่อาจารย์ใหญ่ก็ได้หนุนใจมาพูดคุณลิน ถ้าคุณลินตัดผมอะศิษยาภิบาลได้ คุณลินอะจะตัดผมผู้ชายอะได้ทั้งเกาะภูเก็ตเลย อาจารย์ใหญ่พูดแบบนี้วันนั้นตั้งแต่วันนั้นมาลินก็ฝึกตัวเอง ฝึกฝีมือในการตัดผมผู้ชาย จากที่ตอนแรกน่ะเรารอแต่ลูกค้าผู้หญิง ซึ่งรายได้ที่ร้านมันไม่มีเลย แล้วหลังจากนั้นพอเริ่มมาฝึกตัดผมผู้ชาย ลูกค้าผู้ชายอ่ะตอนนี้เยอะกว่าผู้หญิง ลูกค้ากลายเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ชายนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือเป็นพี่น้องที่โบสถ์ที่เราไม่รู้จักไปถามว่าใช่ร้านคุณลินไหมครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้จักก็บอกว่าใช่อ๋อผมอยู่ที่โบสถ์ครับ ทุกๆสัปดาห์จะมีพี่น้องที่โบสถ์ไปใช้บริการไปอุดหนุนอยู่ตลอด แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าตรงที่ได้รับการหนุนใจ ได้เปิดแคร์อยู่ที่ร้าน บรรยากาศที่ที่ที่ร้านที่ทำแคร์ก็อบอุ่นด้วยพี่น้องทุกๆสัปดาห์ จากตอนนั้นที่เราใช้เวลาสังสรรค์ปาร์ตี้ ก็เปลี่ยนมาเป็นการเรียนรู้พระคัมภีร์ ศึกษาพระคัมภีร์ได้ใช้เวลาร่วมกัน สามัคคีธรรมหนุนจิตชูใจกันในในทุกๆสัปดาห์ ส่วนตัวแล้วมีความสุขเกิดสันติสุขในใจ พอรู้จักกับพระเจ้ามาเนี่ย ชีวิตที่เคยคิดอยากจะหนี มีแต่หนีหนีหนีโดยการแก้ปัญหามาตลอด หลังหลังจากนี้จะไม่หนีปัญหาแล้ว เพราะว่ามีพระเจ้าเราเดินติดตามพระเจ้า มีพี่เลี้ยง มีคนคอยหนุนใจมาตลอด ทำให้มีพี่น้อง ได้พูดคุยปรึกษาปัญหาทุกๆปัญหามีทางแก้ เพราะว่าเราเดินติดตามกับพระเจ้า ปัจจุบันนี้ก็รับใช้พระเจ้าโดยการเป็นพิธีกรบ้าง เป็นบางสัปดาห์ อยากหนุนใจพี่น้องทุกๆครั้งที่มีปัญหา ในเมื่อเราเชื่อแล้วก็ติดตามกับพระเจ้า เราจะไม่หนีปัญหา แล้วก็ให้เดินกับพระเจ้าทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ฮาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจิตวิญญาณข้าจงสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยานมัสการพระองค์ผู้เดียวที่ข้ารัก